เมื่อเราล็อกอินเข้าสู่ระบบแล้วนะคะ ถ้าท่านต้องการแจ้งปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานระบบ IR Online นะคะ กรณีที่ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับ ต้องการเปลี่ยนแปลงผู้ชนะนะคะ ที่กรณีที่ อาจจะมีโครงการที่ยกตัวอย่างเป็น SME MIT ที่ระบบ ยังไม่มีการคำนวณให้นะคะ ท่านคำนวณเองแล้วระบบยังเลือกผู้ชนะยังไม่ถูกต้องค่ะ ท่านก็สามารถส่งแบบแจ้งปัญหาการใช้งานที่เป็นเมนู IR Online ได้ ก็คือคลิกไปที่เมนู 3 ขีดนะคะ เราจะมีเมนูที่เป็นแจ้งปัญหาการใช้งาน IR Online นะคะ ขึ้นมาให้นะคะ คลิกเข้าไปที่เมนู IR Online นะคะ ก็จะมีหัวข้อให้เรากรอก 2 หัวข้อ หัวข้อที่ 1 คือการแจ้งปัญหา ก็คือเลือกแบบแจ้งบันทึกรายละเอียดของปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ส่วนอันที่ 2 ก็คือการตรวจสอบขั้นตอนการดำเนินการ ของแอดมินกรมบัญชีกลางว่าตอนนี้กระบวนการที่ท่านแจ้งมาอยู่กระบวนการไหนแล้วนะคะ คลิกไปที่แบบแจ้งปัญหาการใช้งานแบบบันทึกแบบแจ้ง ระบบก็จะขึ้นข้อมูลมาให้ ว่าคนที่แจ้งคนที่ล็อกอินคือใครนะคะ ขึ้นข้อมูลให้หมดเลย ท่านก็เลือกกลุ่มแบบแจ้งนะคะ ว่าแบบแจ้งที่เกิดปัญหาค่ะ เป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ เรื่องเกี่ยวกับ หลักประกันหรือเรื่องเกี่ยวกับ การกรอกข้อมูลโครงการจัดซื้อจัดจ้าง หรือเรื่องที่ไม่สามารถประกาศจัดซื้อจัดจ้างได้ ไม่สามารถประกาศเชิญชวนได้ ไม่สามารถประกาศผู้ชนะได้ กดปุ่มประกาศแล้วระบบขึ้นเป็นหน้าขาวไปเช็คหน้าเว็บก็ไม่เจออย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถเช็คตรงนี้ได้ ส่งแบบแจ้งได้นะคะสมมติว่าอันนี้เป็นกรณีที่แบบแจ้งเปลี่ยนแปลงนะคะ ผู้ชนะนะคะ เราก็เลือก เกี่ยวกับแก้ไขโครงการจัดซื้อจัดจ้างนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มแบบแจ้งนี้ก็จะมีแบบแจ้งทั่วไปนะคะ ให้ท่านเลือก นะคะ กดบันทึกแบบแจ้งนะคะ ระบบก็จะขึ้น นะคะ ให้ท่านดำเนินการกรอกรายละเอียดนะคะ ว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ มีเลขที่โครงการท่านก็ใส่ข้อมูลเลขที่โครงการเข้าไปนะคะ กรอกรายละเอียดของปัญหานะคะ แล้วก็ แนบรายละเอียด หน้าจอที่เกิดปัญหาหรือแบบแจ้งผลการพิจารณาผลการพิจารณาของคณะกรรมการเนี่ยค่ะแนบเป็นไฟล์มาได้เลย ซึ่งไฟล์ตัวนี้ค่ะ เราให้ หน่วยงานแนบเป็นไฟล์ PDF นะคะ หรือเป็น Excel นะคะ เท่านั้นขนาดไม่เกิน 5 เมกนะคะ ท่านก็สแกนนะคะ ถ้าเป็นไฟล์ Excel ก็จะอย่างเช่น กรณีต้องการเพิ่มหน่วยจัดซื้อเพิ่มหน่วยงานย่อยอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ ก็จะเป็นอีกแบบแจ้งหนึ่งนะคะ ก็จะตามประเภทแบบแจ้งนะคะ กดบันทึกอย่างเงี้ยค่ะ ระบบก็จะขึ้นบอกว่าได้ บันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อบันทึกเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนถัดไปค่ะ ก็จะเป็นเหมือนระบบก็จะสร้างเลขที่แบบแจ้งให้ เวลาติดตามแบบแจ้งนะคะ ก็จะใช้เลขที่แบบแจ้งตัวนี้ในการตรวจสอบ นะคะ กรมบัญชีกลางก็จะถามเลขที่แบบแจ้งอะไรเนี่ยค่ะ ท่านก็ต้อง เก็บข้อมูลเลขที่แบบแจ้งตรงส่วนนี้ไว้นะคะ แล้วก็กดยืนยันแบบแจ้ง กดปุ่มตกลง นะคะ เมื่อกดปุ่มตกลงนะคะ แบบแจ้งตัวนี้ค่ะ ก็จะถูก ส่งมายังแอดมินผู้ดูแล แบบแจ้งปัญหานะคะ สถานะก็จะขึ้นเป็นอนุมัติส่งแบบแจ้งให้นะคะ ท่านก็กดกลับสู่หน้าหลักนะคะ รายการแบบแจ้งค่ะ เมนูนี้ก็จะเป็นแค่เป็นการบันทึกแบบแจ้งอย่างเดียวถูกไหมคะ ถ้าท่านอยากตรวจสอบว่าแบบแจ้งของท่านดำเนินการได้รับการแก้ไขหรือยังหรือดำเนินการถึงกระบวนการไหนแล้วนะคะ ท่านก็สามารถมาที่เมนูติดตามแบบแจ้งได้นะคะ ระบบก็จะขึ้นแบบแจ้งมาให้นะคะ แล้วก็อาจจะใส่เลขที่แบบแจ้งนะคะ กดค้นหา ระบบก็จะขึ้น นะคะ ว่าตอนนี้แบบแจ้งของเราเลขที่นี้นะคะ สถานะ เราเพิ่งกดอนุมัติส่งแบบแจ้งรายละเอียดแบบแจ้งก็จะ สามารถคลิกดูได้นะคะ คลิกไปที่รายละเอียดนะคะ ก็จะมีขั้นตอนบอกว่า เป็นรูปลูกบอลว่าตอนนี้ หน่วยงานเพิ่งอนุมัติแบบแจ้งมาณวันที่ 6 26 นะคะ ซึ่งยังไม่มีแอดมิน ของกรมบัญชีกลางที่เป็น กดรับเรื่องนะคะ ยังไม่มีเจ้าหน้าที่รับเรื่องนะคะ ถ้าแบบแจ้งของท่านได้รับการแก้ไขเรียบร้อยค่ะ สีเขียวอะค่ะ ก็จะ ตั้งแต่1ถึง4ก็จะขึ้นเป็นสีเขียวให้นะคะ แต่ถ้ายังไม่ถึงก็จะเป็นสีเทานะคะ เนี่ยค่ะ จะขึ้นสถานะบอกว่าดำเนินการเรียบร้อยหรือยังนะคะ ถ้ากรณีส่งคืนแก้ไข นะคะ ก็ ระบบก็จะขึ้นสถานะส่งคืนแก้ไขให้ หรือกรณีบางกรณีที่ได้อนุมัติจากกรมบัญชีกลางแล้วนะคะ หน่วยงานอนุมัติส่งแบบแจ้งแล้วกรมบัญชีกลางรับเรื่องแล้ว นะคะ ปรากฏว่าเราดูในไฟล์เอกสารนะคะจำเป็นต้องขอข้อมูลเพิ่มเติมกับหน่วยงาน เราก็จะส่งคืนแก้ไข ส่งคืนให้หน่วยงานไปแนบเอกสารเพิ่มเติม ซึ่ง กรณีที่มีการส่งคืนนะคะ สถานะมันก็จะขึ้นว่าส่งคืน แต่อันนี้คือ กรณีนี้คือเป็นเหมือน ยังไม่ได้รับ การอนุมัติการส่งคืนจากหัวหน้านะคะ เพราะว่าเราก็จะมีแอดมินที่เป็นทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็เป็นหัวหน้านะคะ ถ้าหัวหน้าอนุมัติส่งคืนแบบแจ้งให้หน่วยงานแล้วค่ะ ข้างล่างมันจะมีปุ่มตอบรับการแก้ไขตรงนี้ให้ ท่านต้องกดปุ่มนี้ ตอบรับการแก้ไข แล้วระบบก็จะเปิดให้ท่านบันทึกข้อมูลตัวนี้ แนบไฟล์เข้าไปใหม่ หรือกรอกรายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปใหม่ เมื่อท่าน กรอกข้อมูลเข้าไปใหม่แล้วค่ะ ท่านก็กดบันทึกแล้วก็ไปขั้น2แล้วก็กดยืนยันอีกรอบหนึ่ง นะคะ อันนี้คือกรณีที่ เกิดปัญหาในการใช้งานระบบ EGP แล้วต้องการส่งแบบแจ้งมาที่กรมบัญชีกลาง เพื่อให้กรมบัญชีกลางดำเนินการแก้ไข นะคะ ก็จะมี ปุ่มประเภทแบบแจ้งต่างๆขึ้นมาให้นะคะ กรณีที่ หน่วยงานนะคะ ดำเนินการทำสัญญา